โย่สวัสดีครับนี่ก็มาเจอกับ Mr BEEM TV เรานี่ก็มาเจอกับ Minecraft เอาชีวิตรอด เพราะฉะนั้นเราก็ไปลงเหมืองกันเลยดีกว่า โย่ โย่เราก็ ทำการลงเหมืองกันเลยดีกว่า สิ่งที่เรามี เอ้ย เราไม่ลองเอา redstone มาเก็บก่อนเนาะ เฮ้ย ขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นข้างบนก่อนแหม เอาไปโทษโทษทั้งทอดก็ไม่มีทอดก็ไม่มี ถ้าเสียงเกมเบาไปก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมปรับให้มันดังกันนั่นน่ะเสียงเกมอะ ดังไหม เสียงไม่ดังไหม ตอบด้วย ทอดทอดทอดเอา redstone เก็บ วันนี้ไม่ค่อย lag เท่าไหร่ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีของท่านผู้ชมมาก เพราะมันไม่ lag เข้าใจบอ ยังว่า16 16ก็ไหวเว้ย วันนี้ก็จะไปขุดถ่านนั่นนะครับ เพราะถ่านเราน้อยมาก ไปลงไป dungeon กันเลยดีกว่า อย่าลืมไปติดตามช่องของเพื่อนผมด้วยนะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่าช่อง Lead New แค่นั้นก็จะเจอช่องของเพื่อนผมแล้วครับ เขาก็ cast เกมไหมครับ ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปทำธุระมานะ ทางต่อถึงไหนละ อ๋อ นี่ dungeon ผมมันน่ากลัวนะ ดูดิ กูต้องขึ้นไปข้างบนอีกอะโอ้ แต่ก็เพื่อท่านผู้ชม เราจะ ฝ่าฟันความน่ากลัวไปด้วยกัน Let's go ไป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  go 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 ทางนี้ครับผม ไป ทางตันคุย เราจะไม่พูดคำหยาบ เราจะพูดคำหยาบเล็กน้อย ตรงนี้ก็เป็นลาวา ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ เสียงเบาไปไหม เอาไปเอาเพิ่มหน่อย อู้ยซอมบี้ซอมบี้ได้ยินเสียงซอมบี้ไหม ใส่หูฟังอ่ะคุณจะได้ยิน ขุดถ่านก่อน เจออะไรตอนนี้เราเอาหมด ทรัพยากร เราขาดแคลนมากอุ้ยอุ้ยนี่เสียงซอมบี้ อุ้ยอุ้ยซอมบี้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  เราเอาขวานมาแค่อันเดียวเองอะคุณ ขวานทำเคี้ยอะไรได้ค่ะขวานเนี่ยมัน damage อะมันแรงกว่าดาบอีกดิแต่มันตีช้า แต่นี่กูเอาเอ้ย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 ตกใจสัตว์ตกใจไอ้เหี้ยตกใจหมดควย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  ไอ้เหี้ยควยสัตว์พ่อมึงตายแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหกูตกใจหมดเลย เจ็ดแม่ โอ้โห เย็ดแม่ สัตว์ตกใจหมด ตกใจหมดเลยคุย ไอสีฟ้าเมื่อกี้นะมันเอาไว้เขาเรียกว่าอะไร enchant ได้นะครับผม รีเลือดก่อนรีเลือดก่อนขอรีเลือดก่อนครับผม ขอนั่งรีเลือดก่อนรีเลือดก่อน ตรงโน้นมีฐานนะครับ เราก็จะไปขุดฐานกัน รีเลือดก่อนรีเลือดรีเลือด ไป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 ลงลงลง ลงเลยลงเลยมันมาได้ไงวะ ท่านผู้ชม กูถามหน่อยเถอะแม่งมาได้ไงอ่ะ ข่วย เราขุดฐานตรงนี้เสร็จแล้วเราจะไปเลยนะครับ ทำไมรีบไปนักล่ะ กูกลัวไอ้สัตว์ แม่ง ซอมบี้เยอะชิบหาย เจอ redstone อีก ขุดไปเรื่อยๆขุดไปขุดไป ตอนนี้เลือดผมก็เต็มแล้ว เนี่ยดีใจด้วย การขุด redstone นี่ก็ได้เวลยังได้แล้วก็ขุด ไอ้นี่เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยลาวาลาวาโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอาไปดิโทโถทางนั้นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยลาวาลาวาเอาปิดปิด จิบจิบจิบต่อต่อ ไปขึ้นขึ้นขึ้น ไปไปกลับบ้านกลับบ้านเรา ยังไม่กลับกับผมยังไม่สะใจ ยังไม่สะใจกับผม ทางโน้นครับผมทางโน้นยังไม่ได้ไปเลย น่ากลัวเฮ้ยซอมนี่ไง นี่ไงซอมบี้นี่ไง นี่ไงนี่ไง มึงร้องหาพ่อมึงเหรอหาพ่อมึงเหรอ เย็ดแม่ อุ้ยกลับบ้านครับผมกลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วนกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ย ดูมันทางตรงนี้มันจะไม่ซิกแซกพอนะครับ เราต้องทำให้มันซิกแซกแหละ ได้เหล็กมา3ก้อนกับ redstone 35ก้อนแล้วก็ถ่านอีก38ก้อนก็ถือว่าการลงเหมืองครั้งนี้ก็คุ้ม เป็นไงครับผมกับการลง dungeon อีกครั้งหนึ่ง แม่งซอมบี้เยอะมาก ซึ่งอาวุธคุณต้องครบมาเลยนะถ้าคุณจะลงไป หาไอ้เนี่ย แม่แค่ลงเหมืองก็แม่รอไป7 นาทีแล้ว เก็บ redstone เราได้ชุดหนึ่งแล้วเหรอโอ้โหได้ไวมาก ได้ชุดหนึ่งแล้วโอ้โห redstone ถ่านอะ ชืบ เผาเหล็กครับผมเผาเหล็กเผาเหล็ก นู่นครับประตูไป นรกของเราประตู Nether ซึ่งผมก็ไม่ไปหรอก ไม่รู้จะไปทำเพื่ออะไร ไปแล้วกูก็ตายเหมือนเดิม เฮ้ย ตกใจหมด หลายคนอาจจะถามว่าตรงนี้ มันทางไปไหน มันก็จะไปอีกทางหนึ่งคือถ้ำอีกทางหนึ่งแต่มันก็เป็นถ้ำแบบเนี้ยเป็นถ้ำเปิดโล่ง เห็นนะ ถามว่าถ้าเราขุดลงไปอีก จะเป็นไงเราก็จะไปเจอ dungeon อีกเหมือนกันครับผม เก็บอันนี้เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บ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  ไปขุด ไป ฟาร์มไม้ดีกว่า พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนละ ตรงกลางพอดีโอ้ยทัน วันนี้ผมก็ไม่สบายกูไม่สบายทุกวันแหละกูซื้อแม่งทุกวัน เฮ้ย การบ้านกูยังไม่ได้ทำเลยห่วย ต้องมานั่งแคสเกมให้ท่านผู้ชมดู ก่อนที่จะไป แคสเกมก่อนที่จะไปทำการบ้านผมต้องมาแคสเกมให้ท่านผู้ชมดูกันก่อน เก็บไปพวกนี้ ต้นกล้า ตัดให้แม่งเป็นป่าหัวโล้นไปเลย ให้เป็นป่าที่แม่งไม่มีต้นไม้ตัดแม่งให้หมด ไม้นี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดใน Minecraft เป็น สิ่งที่เริ่มต้นการเล่นใน Minecraft เลยนะครับ คนต่อไปเรื่อยๆ คนต่อไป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  กลับบ้านดีกว่า เอาเห็ดไปด้วยไหม เอาไปทำอะไรวะ อ้าวเฮ้ย อ้าว เอาไม่กูขุดไม่ได้อะ เอาแล้วกูขุดแล้วกูไม่ได้เลยเลยอะ เอา อะไรวะ กูได้แต่ เมล็ดเห็ด ใช่ กูได้แต่เมล็ดเห็ด โอ้ แย่แย่แย่ ไปไปกลับบ้านกลับบ้านฝนตกแล้ว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเอา ฝนตกฝนตกตุ่มตุ่ม กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านครับท่านผู้ชมกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน หลบฝนสักหน่อย กลับบ้านกลับบ้าน ถามว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้เก็บของครับผมไม่ได้เอาไว้อยู่ อยู่ก็อยู่หลังเดิมแหละ กูว่าต้องกล้าตรงนี้คงไม่โตแล้วล่ะ ปักหนึ่ง สอง สามสี่ แบบนี้ตะ วางให้หมดโอเคนี่ คนละเมืองดีครับผม โย่ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 11 กันแล้ว เราก็ได้ redstone มาเกือบ2ชุดแล้ว แล้วก็ lapis มั้ง lapis ที่เอาไว้ทำไอ้เนี่ยอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาไว้ enchant อะ ตอนนี้เลเวลผมก็ได้เป็นเลเวล7แล้ว แล้วก็กูก็ไม่รู้เอาเลเวลไปทำเหี้ยอะไรเหมือนกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ผม อย่าลืมกดติดตามล่ะถ้าคุณชอบคลิปนี้